เปิด ห้า ข้อเรียกร้องของปูตินขึ้นโต๊ะเจรจาหยุดยิงยูเครน วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก วันนี้แล้วนะคะ วันอังคารที่ สิบแปด มีนา เป็นวันที่ทรัมป์จะคุยกับปูตินอีกเรื่องหยุดยิงยูเครน ขณะที่สหรัฐประกาศถอนตัวจาก ไอ ซี พี เอ ซึ่งเป็นองค์กรสืบสวนอาชญากรรมสงคราม เขารับเรื่องที่ยูเครนฟ้องร้องรัสเซียว่าลักพาตัวเด็กๆออกจากบ้านระหว่างสงคราม ก็แก้คดีกันไปนะคะ ยิงกันถล่มตุ้มตาม จะปล่อยให้เด็กอยู่กับบ้านได้ยังไง แต่ยูเครนเอานี้เป็นเรื่องและองค์กรเนี้ย รับเรื่องสหรัฐในสมัยไบเดนก็ใช้มาบีบบังคับ แล้วก็ประณามรัสเซียมาโดยตลอด แต่รัสเซียก็ไม่สนใจ เพราะว่าสามารถช่วยชีวิตเด็กๆ และก็กลับมาสู่อ้อมแขนของพ่อแม่ได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง สำหรับนาโต้และยุโรปก็เคลื่อนไหวหนักนะคะ คึกคักมาก เพราะต้องการเข้ามาแทรกกลาง มามีเอี่ยวในเจรจา จะได้มีส่วนในทรัพยากร แล้วก็สิทธิในทรัพย์สิน เอ่อ หรือแม้แต่โครงสร้างพื้นฐานของยูเครน แม้ใครๆก็จะรู้ว่าลงนามร้อยปีกับสหราชอาณาจักรไปแล้วก็ตาม ประธานาธิบดีสหรัฐล่ะ โดนัลด์ทรัมป์กำลังพิจารณาการรับรองพื้นที่ไครเมียนะคะว่าคือดินแดนของรัสเซียอย่างเป็นทางการ ในกรอบการระงับข้อพิพาทเพื่อสันติภาพในยูเครน เว็บไซต์ Semafor เขารายงานนะคะ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์อิสระที่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล แล้วก็ไม่ได้เป็นเว็บไซต์ข่าวใหญ่ด้วย ตามรายงานรัฐบาลสหรัฐยังหารือถึงความเป็นไปได้นะคะในการที่จะขอให้สหประชาชาติรับรองไครเมียว่าเป็นพื้นที่ของรัสเซียด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะคะ แต่ทรัมป์ก็บอกสื่อว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจ คือพูดก่อนเพื่อเอาใจปูตินจะได้กล่อมง่ายอะไรประมาณนั้น แต่ไม่ได้สามารถจะเชื่อใจได้นะคะ ว่าทรัมป์จะทำอย่างนั้นจริงๆ เหมือนบอกว่าจะทิ้งนาโต้จะเทยุโรป เวลาที่จะทำอะไร มันก็ค่อยโผล่ให้เห็นค่ะ เมื่อวันก่อนได้รายงานแล้วนะคะ ว่าบอกนาโต้เตรียมกำลังทหารเรื่องจะไปยึดปานามายึดกรีนแลนด์อะไรเนี่ย แล้วบอกจะทิ้งนาโต้แปลกไหม นี่ก็เช่นกัน นั่นเดนมาร์กนะคะ ก็กำลังมีข้อพิพาท ข้อกังวลใจ ข้อไม่พอใจกันกับสหรัฐ ถึงขั้นว่าถ้าใช้กำลังทหารมาจะสู้กลับอะไรอย่างนี้ ขอเพิ่มงบกลาโหมค่ะ ขอเพิ่มงบกลาโหม ให้นาโต้ สี่เปอร์เซ็นต์ และขอเพิ่มงบทางทหารของตัวเองให้ประเทศอีก เพราะว่ามีโอกาสจะต้องเผชิญหน้ากับสหรัฐที่ต้องการยึดกรีนแลนด์แบบเบ็ดเสร็จ อันนี้เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้เอง อังกฤษฝรั่งเศสล่ะ ตัวตึงเลย บอกว่าพร้อมส่งทหารเข้ายูเครนหลังหยุดยิง ลงนามสัญญาหยุดยิงปั๊บ อังกฤษฝรั่งเศสก็จะส่งทหารเข้าไปเลย หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น นาย ก็มีสื่ออังกฤษเองอะนะคะ ออกมาแซว ตอนนี้มีอยู่ติ้วเดียว จะตัดเอาไปให้ยูเครนอีกเป็นไปได้ยังไง อันนี้เราค่อยตามดูนะคะ ประเด็นนี้มันทำให้มีการแตกกันยับนะ เรื่องจะส่งทหารเข้าไปในยูเครน ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังสงครามยูเครนก็ตาม ต่อให้หยุดยิงก็หลายประเทศไม่เห็นด้วย ที่บอกว่าจะเพิ่มงบของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เป็น แปดจุดสี่ แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อทางทหารอย่างเดียว อันนี้ก็ระงมเลยค่ะ ประท้วง แล้วก็ประกาศชัดว่าจะไม่ร่วมลงขัน และจะไม่ร่วมส่งทหาร จะมีใครล่ะคะ หลายประเทศทีเดียว แม้แต่อิตาลี แม้แต่ เอ่อ ฮังการี หรือสโลวาเกีย ก็ถ้าไม่ช่วยไม่เป็นมติ เพราะว่าโดย โดยสภาพเนี่ย โดยกฎเนี่ย จะต้องเห็นด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แบบเอกฉันท์ เมื่อมีใครวีโต้มีใครค้าน มันก็ไม่เป็นมติรวม แบบนี้ก็ตัวใครตัวมันสิคะ เยอรมันยังไม่บอกยอดนะคะ ว่าจะหนุน เอ่อ ให้ยูเครนเท่าไหร่ แต่ก็บอกแล้วว่ายังไงก็จะหนุนให้สู้ต่อ นายกคนใหม่นี่แหละค่ะ ประกาศว่าพร้อมสนับสนุนยูเครนรบกับรัสเซียต่อ ช่วยอาวุธลูกยาวแน่นอน แต่เรื่องเงินขอคิดดูก่อน ถังแตกกันหมดอะยุโรปยังอาจหาญกล้ามาบอกว่าจะให้เงินนู้นนี้ แต่เขาก็แก้โดยการยึดเอาเงินที่ยึดจากรัสเซียนั่นแหละมาเปย์ ซึ่งมันผิดกฎหมายชัดเจน ปล้นกันกลางแดดก็ว่าได้ โปแลนด์ล่ะ โปแลนด์ขอติดตั้งนิวเคลียร์แล้วนะคะ ขอจากสหรัฐด้วย แต่แวนซึ่งเป็นตัวตึงของทีมทรัมป์ออกมาสวนทันควันว่ามันคงพิจารณาให้ไม่ได้ มันไม่ใช่หน้าที่ แปลกไหม ถ้าเป็นสมัยไบเดนก็อาจจะเป็นพูดอีกแบบ แต่เขาแสดงเจตจำนงชัดเจนว่ายังไงก็ต้องขอหยุดยิงก่อน ประมาณนั้น จากคำแถลงของประธานาธิบดีปูตินและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียนะคะ สามารถประเมินประมวลได้ว่าข้อเรียกร้องหลัก ของปูตินที่จะไม่ยอมลดมี ห้า ประการนะคะ ย่อยๆยังมีอีกแต่ ห้า ประการคืออะไร ประธานาธิบดีปูตินและทรัมป์ วันนี้จะคุยกันตอนบ่ายนี้ละค่ะ ห้า เรื่องที่ไม่มีทางถอนและไม่ถอยว่าจะต้องมีนะคะ ประการที่หนึ่ง ยอมรับดินแดนที่รัสเซียผนวกมาแล้วคือโดเนสลูฮันซึ่งรวมกันเรียกว่าดอนบาส ซาโปริเซีย และเคอร์ซอนทำประชามติแล้วด้วยในทางกฎหมายของรัสเซียถือว่าเป็นแผ่นดินของรัสเซียแล้ว รวมทั้งไครเมีย เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างเป็นทางการ ข้อนี้สำคัญ ซึ่งจริงๆแล้วเซเลนสกี้ปฏิเสธมาตลอดไม่รู้ว่าล่าสุดที่ทรัมป์จะไปคุยหลังจากคุยกับปูตินจะว่ายังไง ประการที่สองยูเครนต้องเป็นกลางไม่เข้านาโต้ตลอดไป ประการที่สามปลดอาวุธยูเครน สร้างสันติภาพระยะยาว ปลดอาวุธแบบไหนไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ แต่ก็คือจำกัดกำลังทหารและอาวุธในพื้นที่ เหล่านี้เป็นต้น ประการที่สี่ต้องไม่มีกองกำลังรักษาสันติภาพจากตะวันตกเข้ามาประจำการในยูเครน แต่เขาบอกนะคะ ถ้าเป็นหน่วยงานที่คอยตรวจสอบโดยไม่มีอาวุธยินยอม ประการที่ห้าต้องคุ้มครองสิทธิของผู้พูดภาษารัสเซียในยูเครน ที่ผ่านมานี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่ต้องเปิดปฏิบัติการทางทหารพิเศษ ต้องบุก เพราะว่า แปด ปีไล่ล่าสังหารชาวสลาฟ ก็คือคนยูเครนที่เชื้อสายสลาฟ จริงๆมันก็คือการล้างเผ่าพันธุ์ชนิดหนึ่งนั่นเอง นี่เป็นหนึ่งข้อสำคัญที่ปูตินจะเรียกร้อง เพราะว่าสมัยของเซเลนสกี้นอกจากตัดสิทธิ์ความเป็นพลเมืองแล้ว ยังเปิดโอกาสให้ทำร้าย ทำร้ายแล้วไม่โดนโทษ เหล่านี้ทำให้ถือเป็นหนึ่งในข้อที่รัสเซียให้ความสำคัญมากว่าจะต้องคุ้มครองสิทธิ์ ทางนั้นนี่บอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยนะคะ แต่มีการเลิกปฏิบัติแบบร้ายแรงด้วย การที่ทรัมป์เขย่ายุโรปก็เพื่อบีบให้ยุโรปออกหน้าเป็นฝ่ายรับช่วงศึกตัวแทนยูเครน เพื่อล้มล้างรัสเซียต่อ ให้ทำแทนสหรัฐนั่นแหละ หลังตัดขาดทุน cut loss นะคะ จ่ายเงินทุ่มไปทั้งอาวุธทั้งเงิน สามปีกว่าไม่ได้อะไรมาขาดทุน เลยต้องตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเข้า แม้มันไม่ง่าย ที่จะพลิกโฉมประเทศยักษ์ใหญ่ที่ท่วมท้นไปด้วยหนี้ก็ตาม action ของทรัมป์ทั้งการตั้งกำแพงภาษีให้มันสูงสูงไว้ หรือการเข้าไปยึดแหล่งพยากรของชาวบ้าน มันก็ล้วนแต่เพื่อปิดรูรั่วของรายได้ของสหรัฐ ต่อให้ทรัมป์อยากได้สันติภาพแค่ไหน ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะ ต้องยอมรับความจริงที่ว่าทรัมป์คุมเซเลนสกี้ไม่ได้ ยุโรปเรียกร้องให้ปูตินรับข้อเรียกร้องตามที่ตัวเองได้ผูกผลประโยชน์กับเคียฟ รัสเซียจะต้องสนใจฟังไหม เพราะที่หน้างานกองทัพรัสเซียบุกไปข้างหน้านะคะ บุกทุกวัน ยึดทุกวัน ปลดปล่อยทุกวัน ที่เคิร์สเช็คบิลเกือบหมดแล้ว บุกต่อซูมี คาคีฟ โอเดสซา แค่นี้เซเลนสกี้ก็หน้าเขียวแล้วค่ะ แต่เซเลนสกี้ไม่ต้องการหยุดยิง เพราะว่าเขาก็กลัวการถูกเช็คบิลนะคะ จากนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม ทั้งเรื่องคอร์รัปชัน ทั้งเรื่องอะไรต่ออะไร เยอะแยะทีเดียว ไม่ต่างกันในทันยาฮูหรอก แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็เริ่มระแวงลูกพี่ตัวเองนะคะ ว่าสหรัฐเนี่ยไม่น่าไว้ใจแล้วเพราะไปทะเลาะไปทุ่มเถียงขัดแย้งกับทรัมป์ห้าข้อข้อเรียกร้องหลักของรัสเซียของปูติน ดูเหมือนว่ายูเครนจะปฏิเสธผ่านสื่อแล้วนะคะ จับตาค่ะ ทรัมป์จะกล่อมเซเลนสกี้อย่างไร กล่อมไม่ได้จะบังคับแบบไหน เพื่อจะได้ผลตามที่ต้องการ อย่างน้อยก็หยุดยิงตามความปรารถนาความต้องการของทรัมป์ แค่นี้ก็ไม่เสียหน้าแล้ว จะกล่อมแบบไหน ทรัมป์บอกว่ารัสเซีย พูดง่ายกว่ายูเครนเยอะค่ะ